อืม ดูสิ อืม อืม มาค่ะพี่น้องค่ะ กินตำซั่วตีนไก่ค่ะพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ตายตายตายม่วนเสร็จน้ำกัน อืม เดี๋ยวไง มา อืม อืม ตีนไก่เฮ็ดเอง เลาะเองแม้เล็บมือนางอ่ะ อืม นัวเส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ค่ะ โปรโมชั่นห้าห่อหนึ่งร้อยบาทใครอยากได้ อืม ผักบุ้งนา บ้านพี่น้องเอิ้นผักบุ้งหยัง ผักบุ้งนาหรือผักบุ้งจีนเนี่ย ผักบุ้งนาตามเอิ้นผักบุ้งนาหรือว่าผักบุ้งก้านแดงบ่แม่นบ่ อืม มาเนี่ย ตีนไก่อบอวบค่ะ ราดน้ำลงไปเลยนะ ฉ่ำมากดูสิ อ่ะ อืม เลาะเอง จงกระดูกไว้กินน้ำ ใครอยากนัวๆแบบนี้พี่น้องคะนี่ตำใส่น้ำปลาร้าของตั้มมี่หิวข้าวค่ะน้ำปลาร้าตั้มมี่หกร้อยมิลลิลิตร ตอนนี้พร้อมจำหน่ายทั่วประเทศแล้วพี่น้องคะใครอยากได้เอาไปตำเอาไปออมทักมาเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยนี่เลย น้ำปลาร้าตั้มมี่สีนัวๆแบบนี้แหละ สีสันเข้มข้นสีนัวๆนั่นนี่เลย มีแต่แต่คนถามว่า ใช้น้ำปลาร้าอะไรนี่แหละ ตัวนี้เลยค่ะ น้ำปลาร้าตั้มมี่ มาจัดไปเด้อ จวดๆน้ำกัน แช่ไว้คืนหนึ่งผุนได้เนี่ยกว่าจะได้ตีน อุ้งๆแบบนี้ไหม นิ่มมาก เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ค่ะพี่น้องค่ะโปรโมชั่นเด้อหาห่อหนึ่งร้อยบาทค่ะจัดโปรให้ทุกคน ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ห้าห่อหนึ่งร้อยบาท นัวมาก อืม อืมลืม ลืมไปได้ยังไง ผักก้านจองหรือผักพาย อืม ได้ยินเสียงฝนเด้อพี่น้อง ฝนตกค่ะ ฝนตกกับ น้ำสาดว่าซั่น คิดพ้อสมัยตอนน้อยๆ ฝนตกเศร้าแล้ว ฟ้าวไปเก็บบักม่วง ย่านบ่ทันบักม่วงเขาเจ้า ฝนตกใหม่บักม่วงเต็มพื้นเลย ปวดแห้ง สมัยนี้ บ่ได้ไปเก็บย้อนว่า อยู่น้ำน้ำน้ำนี่ล่ะไปเก็บอยู่แถวตลาดก็พอแล้วล่ะ เก็บพอได้กินน่ะนะคะ ซื้อมาพอได้กิน อืม กินไปนำเว้าไปนำค่ะพี่น้อง อืม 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 มันเหี่ยค่ะ <laughs> อืม น้ำปลาแดกก็นัว ปลาแดกตั้มบ่ว่าจะต้มจะแกง จะเอาไปป่นเอาไปอ่อมได้เบิดเลยเด้อพี่น้องนี่ ขวดละห้าสิบเก้าบาท โปรโมชั่นห้าขวดสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ มีปลายทางนะคะทุกคนค่ะ มีปลายทางเด้อ อืม